นิ่ม2รสชาติตัวใหม่ล่าสุดใคร
อันนี้ของพี่อัยวาใช่ไหมคะ ป๊อกเกาะเลย
อันนี้สีบ
มันูเน้นอยู่
ขอกินเปรี้ยวๆได้ไหมไม่ใช่หรือกินเปรี้ยว
คุณลูกปลา
โป๊ะ
ๆ
เข้าใจไหมว่ามันโป๊ะ
ไม่กล้าเคลมนะอันนี้
จริงนะโมเคยทำเหมือนกันนอนให้มันเรียบร้อยทีแล้วอ่ะ
ไม่แจ้งเตือนเลยแบบนี้วันศุกร์จะทันเสื้อมาแช่ตู้เย็นโอ๊ย แช่ตู้เย็นไว้ครึ่งเดือนเอามาทานคืออร่อยเหมือนเดิม ไหนวันศุกร์ขายตอน 1 ทุ่มมารอได้เลย
เข้ามารอเลย
ขายตอน 1 ทุ่มขายแน่ๆเสื้อแบบเซ็ตมีเยอะไหมหมายถึงว่า
มันต้องมาครึ่งเดือนนะ
แน่ขายแน่ๆ ขายวันศุกร์แน่ๆ
คาดว่าอาจจะเข้ามาก่อนสักแบบก่อน
ไม่กล้าเคลม
ก่อนทุ่มหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ใช่ เรามาก่อนทุ่มหนึ่งแน่ๆเข้ามาดูได้เรื่อยๆครับ
พ่อขอไปขี่คอพ่อได้ไหม
พ่อจะเจ็บอะสิน้องพี่
พ่อเจ็บพ่อเรื่อยๆถ้าเข้ามาก่อน 1 ทุ่มยังไงก็ทัน นะ
ว่าโบจะทำเป็นเซต
ไออันนี้เอง
โอเค บัตรเท่าไหร่ครับพ่องานที่เมืองทอง100
น้องพี่อยากให้พ่อเจ็บเหรอน้องพี่ชอบให้พ่อ
แล้วพี่
งานกี่โมง
5 โมงครับ
งาน 5 โมงหนึ่งไงค่าเข้างานมอเตอร์โชว์เป็นงานมอเตอร์โชว์แล้วเราไปบูธของ ได้บัตรฟรีมาไปเจอแน่นอน รู้สึกจะดีพอล เป็นรถไฟฟ้านะ 5 โมงเย็นนะครับงานอันนี้คือที่พูดนี่คืองานที่มอเตอร์โชว์นะ คุณคุณอารยาส่งมา500ดวงขอบคุณคร
A อะไรวะ น้องับูธ
บ
A19
นะมีใครคุณจุนการ
น้องพี่ห้ามหล่นน้องพี่ห้ามหล่น
น้องพีพ่อหายใจไม่ออกตามดูคลิปเด็กๆอัญญาพูดเก่งมากต้องดูวันนี้ <laughs>
พ่อ
ส่งดาว99ดวงให้แล้วนะ <laughs> ต้องดูคลิปวันนี้ต้องดูคลิปวันนี้
นี่
อ๋อ น้องพี แฟนมีตพบเด็กๆมีไหมแฟนมีตเหรอ แฟนมีตออกอย่าไล่คอพ่อแบบนี้
ถอดนาฬิกาออกได้ไหม
ได้ครับมีไม่มีอ่ะ งานมอเตอร์โชว์ไปครบทุกคนไหมไปครบทุกคน
ว่าหนูจะขึ้นบ้านแล้วลูก
ใช่ทำไมได้กินอ่ะ
เขาจะกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ขอวิธีเอฟไม่ทันด้วยโอ้โหยังกลัวอยู่เลย
ลาลีกีเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ให้บอกให้คนละอันก็พอเพราะว่า
วันศุกร์ทุกคนขายวิธีได้สีอะไรครับโชว์ให้พ่อดูหน่อยได้ไหม
ทีเร
อ๋อแล้วหนูชอบสีอะไรลูกขายเสื้อวันศุกร์ขายเสื้อนะทุกคนวันศุกร์ขายเสื้อ
สู้ๆนะคะบอกได้แค่นั้นเลย
เฮ้ย
เอฟไม่ได้ไม่ให้กินก็เลย
โอ้โห เดี๋ยวพิธีอ่ะ
ถ้าอย่าว่านะเพราะว่ามันอยู่ที่ระบบนะระบบไม่เกี่ยว
ใช่ มีคน
เขาบีแล้ว นั่นนั่นอยากโชว์ว่าพี่ไอ
ต้องการเยอะเหรอดูแบบ
ฮัลโหล เอบี
หนูรู้สึกว่าพอมันเป็นหน้า
ทุกอัน
สีทุกอัน
หน้าเขาอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบ แล้วก็มีคนมาถามว่า
พี่ก็ได้สีเลสเหรอแล้วน้องพีชอบสีอะไร
ชีวิต
หล่ะลูก
มี
รู้สึกช่วงเนี้ยรู้สึกว่าพี่ธีอ่ะ หล่อขึ้น นี่ชมลูกตัวเองอ่ะตาน้องพีหน่อยน้องพีโชว์หน่อยน้องพีได้สีอะไรครับ
ชีวิต
ทำไมไม่มีเสื้ออัญญาอัยวาบ้างอะไรประมาณ
นี่ไงมีแล้วเสื้ออัยวาอัญญา วันศุกร์นี้ต้องได้เสื้อเท่านั้นค่ะมี2 edition แล้ว You have to count โอเคอ่ะไหน four แล้วอะไร คราวนี้ต้องไม่พลาดอ่ะ นะ โอเค กลับมา No อยู่มั่วนี่นะ you make it up มาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันศุกร์เรามีนัดกันเราจะขายเสื้อนะ No
19.
No อ่ะ
14.
No
15.
ขายกระเป๋า everyday เมื่อไหร่ ต้องรอ five
15.
No หนูต้องนับ
13.
น้องพีอ๋ออีใหม่นะครับ แต่วันศุกร์นี้ขายเสื้อก่อน
ไม่รู้อ่ะ
น้องพีก็พ่อสอนอยู่นี่ไงโฟแล้วอะไร โฟแล้วอะไร
2, 3, 4.
โฟแล้ว โฟแล้วอะไรอ่ะอันนี้
40.
นับเร็ว
50.
1 2 3อัญญาทำไมหนูต้องสั่นขาด้วยลูกไม่
100.
ไม่เอา ไม่สั่น โฟแล้วอะไร
1 100.
น้องพีฟังโฟแล้วอะไร หยุด มามีใช้ประหลอดวัดไข้ของอะไร อันนั้น search ไปเป็นของเสี่ยวมี่นะ
Five.
4 plus 4 equal
Yes.
โอ้ ที่แบบวัดจากที่หูใช่ไหม
I'm
ฟังพิธีดีกว่าพิธี
100. ไม่เอา
โอเคอ่ะ
5 years old นะครับ
โอเคอ่ะไหนแนะนำหน่อยสิ
I'm almost
How old
24, 25, 26, 27, 28, 28.
are you?
I'm 5 years. I'm almost 6.
Almost 6. Ready?
And 7, 40, 40, 50, 60, 70, 80, 99,
อ่า น้องพี
7 and 8 and 9 and 10.
พ่อพ่อพ่อถ่ายนะพี่
โอเค โอเคอ้าว four
11 and 12 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Plus 4 equals ไม่รู้
รู้สินี่ไงพ่อนับให้อยู่ four five
3.
ตุยเลยเหรอ ไม่มั้งน้องพัด four four and four แล้วอะไร
5.
น้องพีน้องพีรู้ไหม one plus one equal
45, 46, 7, 47, 48, 42.
เอ อ two two plus two equal
2 plus 41, 42, 43, 44, 42 equals 4.
แล้วอะไร six คิดเลย Four โอเค and
How about 5 plus 3?
พิธี four plus four equal
8. 5
five plus five equal
equals 10.
10 and four plus four
9. 50.
equal
4 plus 4 equals 12.
No.
8.
Yes. How about
1, 2, 3. 4
Right?
4 plus 4 equals plus 4. 6
About four plus five?
9, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19. How about 100, Papa?
นั่งลง
How about
I don't know.
38,
น้องพี โอ้
31, 32, 33, 34, 35,
มามีมามี อาตั้มเข้ามาแล้วอาตั้มบอกว่า น้องพีรู้ไหมว่ากำลังมีของเจ๋งๆ
41, 42, 43, 44.
มามีมามีมาเอามือถือไปหน่อย ไม่มีหรอก
35, 46, 47,
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
เสร็จแล้ว
มือถือไปยัง
อ๋อ
ไปเลยไม่หรอก
49.
ไม่มีหรอก
วันนั้นที่เราพี่ไปร้านอาหารแล้วพี่บอก
ยังไม่เสร็จเหรอ ยัง มาหาอัญญาก็ได้ดิมามีมาอัญญา
จะตั้งอะไรบีซีว่าแล้ว52แล้วพี่ไม่บอกพ่อพ่อพ่อ
Secret
พ่อหรอก
ไม่เอาหรอก
มันเป็น secret นะพี่ไม่ยอมบอก พี่ไม่ยอม
สร้างบ้านนะ นะโบไปพาไปดูนะโบพาไปดูอัญญาสร้างบ้าน อัญญา
ไหนบอกแล้วพ่อก็เห็นมันอยู่บ้านนะตาม มันจะไปบ้านนะตามก่อน
เรียกพี่วามาช่วยอัญญาสร้างบ้าน
โอ๊ยหมาป่าจะเป่าแล้วนะ
อุ้ยเร็วๆสร้าง
61 62 63 64 65
อย่าช่างบ้าน สร้างบ้านสิคะอ่ะสร้างเลยนะโบเราดูนี่
66
อาตั้มจะให้ของเจ๋งๆน้องพีพ่ออย่ายอมโหไม่แข่งหรอกเรื่องนี้
คนมาช่วยแล้วสถานการณ์กำลังวุ่นวาย
อุ้ยบ้านพังแล้วเห็นเด็ก
ป้าปุ๊กบอกว่าพิธีนับได้
70.
อะไรนะอาตั้ม
ถึง100แล้วใช่ใช่ค่ะนับได้ถึง1 ถึง 100แล้วนะอาจจะมีแบบข้ามบ้าง
ตั้มจะให้อะไรนะ
73 74 อะไร
อาตั้มจะให้อะไร
สร้างบ้านแล้วหมาป่ามาแล้ว ไอวาโทรหาคนมา
78 79
แล้วพ่อจะบอกไม่ให้อาตั้มให้
บ้านพังแล้วไง
อ้าวบ้านพังแล้วสร้างใหม่เลยอัญญา
พังเร็ว
ไอวา
เนี่ยนะพี่จะบอก
สร้างอะไรบ้างสลับบ้างแต่ก็โอเคอยู่
กระตำว่า
เพิ่งเข้ามาค่ะขายเสื้อวันศุกร์กี่โมง1 ทุ่ม
พี่จะบอก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหมาป่ามาแล้วนะ
มองไม่เห็น
กระตำว่า
ที่เพจนี้
พี่จะบอกกระตำว่าพ่อเป็นขี้แตก
หมาป่าจะมาแล้ว
เฮ้ยหมาป่ามาแล้ว
โอ้ยวุ่นวายสุด
น้องพี่บอกว่าพ่อเป็นขี้แตก
ๆไม่คิด
หมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง
แต่
ไม่ใช่ขี้แตก
มันคืออะไรน้องพี่พูดอะไร
มันคือ
เห็นแล้วอ่ะ
นิทานเรื่องอะไรนะหมูสามตัวเปล่า หมู
ขี้แตก
นี่อัญญานะคะอันนี้คนนี้อัญญานะ
ขี้แตกของเล่นให้น้องพี่
No no
โอ๊ะ ไหนอะบ้าน อัญญาอยู่นี่ค่ะ
ไม่กรีดไม่กรีดเพราะพ่อไม่ชอบเด็กกรีดเงียบก่อนเงียบก่อนหยุด
เฮ้อ หมาป่าเป่า บ้านพังเลย
หยุดเฉยๆอยู่เฉยๆนั่งลงไปนั่งลงดีๆ
อัญญาสร้างบ้านสิคะ สั่งการ เอาไปเก็บเหรอคะไอ้วาเก็บของเล่นมีคนบอกว่าเสียงหัวเราะป้านุชคือที่สุด ไม่มีมีสุดกว่านี้คือป้าโบอย่าเพิ่งโอเคนะคะอ๋อ ไอวาสั่งป้าเอ็มเสียงหัวเราะที่สุด ให้ the best of the best เลย เล่นแล้วขึ้นข้างบนเหรอ โอเค
ฉันจะไปเตรียมของอาบน้ำลูกอยู่
ได้เดี๋ยวจะเอาขึ้นละ
นาย ก็นายแล้วก็ไงต่อนายแล้วเห็น
แล้วพี่แคทไป
รอพี่ปิดไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวจะไปละเดี๋ยวรอ
ได้ไป
พ่อพ่อโอเคนะทุกคนถ้าพ่อพ่อโอเคก็คือนั่นแหละ ยัง โอ้ยลูกเอ้ย มันขาดแต่
แต่หนูไม่ล้วงไส้เขาออกมาสิลูก
โอ้ โถยังอยู่
แขน
อ้าวน้องพี่น้องช้างก็พังหมดเลยส
น้องพี
ิ
อะไร
นั่นไงพี่ธีเอาไปเก็บเลย
โอ้ย
น้องพี ไอวาน้องชวนไปบ้านอ่ะไปเดี๋ยวน้องชวนไปเข้าบ้าน โอ้เอ้ยลูกเอ้ย พี่ธี
เก็บเลยเก็บเลย
โห อ่ะพ่อโอเคละ
พอหยุดไลฟ์ก่อน เหนื่อยเนี่ยเป็นอย่างนี้
โอเคนะจะไปแล้วนะอ่ะให้ดู เดี๋ยวยุงกัดเข้าบ้านเลยเดี๋ยวยุงกัด แหมจำทุกคำเลย <laughs> เราไม่ทำร้ายตุ๊กตาหรือว่าหมอนสิลูก
ไปขึ้นเถอะ
ไปขึ้นเลยแล้ว
เข้าบ้านเลยอัญญาเดี๋ยวยุงกัด อันนี้บอกพี่เอวาเข้าบ้านเดี๋ยวยุงกัด
อันนี้ไว้
วา bye bye ค่ะก่อนลูก
วาวาบ๊ายบายค่ะ
bye bye ค่ะให้นโบก่อนเร็ว พี่วา อยากกินเค้กไหม
เดี๋ยวเอานี้ขึ้นไปด้วยไปแปรงฟัน
ให้ดูให้ครบนี่นะ 4 คน
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
bye bye ครับอ่ะไอวา
เอ้ยแปรง
เค้กอยู่ที่ไหนอะ ยังก่อน bye bye ค่ะพี่วา อ่ะพี่วาไม่ bye bye นะเดี๋ยวโบไปหาอัญญา เค้กอยู่ที่ไหนอะ เค้กอยู่ที่ไหนลูก
ทุกคนมายื่นใบลาออกแน่นอน
เอลิซา the girl are growing up
เดี๋ยวนี้ลูกได้เปลี่ยนแปลงใหม่
นี่นะ
มายื่นใบลาออกแน่นอน
ทุกคนจะไม่ได้ดูไลฟ์เลยเพราะว่าไม่ว่าง <laughs> อยู่ไหนคะ มาก growing up growing up
เก็บของเล่นแล้วแล้วเดี๋ยวนี้พักเที่ยง
<coughs> Up so fast yes so very fast มีคนบอกว่า สาวๆโตแล้วมามีน้องได้แล้วค่ะ โหถอด พี่บาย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 ค่ะบายบายค่ะพี่ๆก่อนบายบายค่ะก่อนเลยบายบายค่ะนะโบก่อนหายใจเลยนะเฮือก
ถ้ามีอีกคนหนึ่งนะรับรองว่าทุกคน
อัญญาดีกว่า อัญญาบายบายยัง บายบายก่อน